อยู่ตรงนี้ งามบอ งามบ่จ้า งามบ่จ้า สวยจ้า คุณทวีพร มันจะพองๆเนาะ สวยไหม ตาวันนี้ถ้ามีพรพำปล่อยโคมจ้า เอ้ยบาย บ๊ายบาย นี่ลอยไป สร้างบรรยากาศ นี่ไง
อืมก็น่าจะเตรียมเกาะ
ตรงไหนอ่ะ
นี่จะ จะมีลวด
ดีมากทางเหนือ
อ๋อไอ้ไข่มังกรอย่างที่อีกแท้
<laughs>
อ๋อไอ้ไข่มังกร
เริ่มต้นปีใหม่ของทางเหนือเนาะ การเริ่มต้นปีใหม่ของทางเหนือเนาะ จ้าทานข้าวหรือยัง เดี๋ยวถ้าพี่พรจะไปลอยกระทงแล้วจ้า พามาชมบรรยากาศนะจ๊ะ อากาศดี เฮ้ยทำไมมันติดแค่นิดเดียวเองอะ
ไหนอ่ะ
อันนั้นอะ
ไปเรื่อยๆของมันจ้ะ
ทายค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ มาทักทายนะ วันนี้พามาปล่อยโคมก็เลย ก็เลย จ้า พามาปล่อยโคมจ้า
ไหน อ่ะแล้วไป
ไลฟ์สดแป๊บหนึ่ง เอาบุญด้วยกันนะจ๊ะ ทางเหนือเขา อะไรนะ การปล่อยโคมเหมือน พามาปล่อย สวยไหมสวยไหม อันนี้ยังมีอีซิสซอรี่ด้วยนะ ลูกเนี้ย
แม้มอยู่ดีๆ
<laughs> สวัสดีจ้า ทักทายนะจ๊ะ ทวีพรเองนะ มาปล่อยโคมกับทวี สวยไหมสวยไหม เริ่มต้นปีใหม่ของทางเหนือเนาะ ทายค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ มาทักทายนะ วันนี้พามาปล่อยโคมก็เลย ก็เลย สวยไหมสวยไหม พามาปล่อย
อย่างล่ำ
ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะจ๊ะ มาเป็นกำลังใจให้ทวีพรเด้อ วันนี้ไม่ได้ไลฟ์อะไร อยากให้มาดูภาพบรรยากาศเฉยขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมทวีพรนะจ๊ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย รักทุกคนเลยนะ รักมากๆ สวยไหมสวยไหม
ไปไกล
เออมันทำไมมันติด ต้องให้น้องจ๊าบขึ้นก่อน สวัสดีจ้าหนึ่งดวงขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมทวีพรนะจ๊ะขอบคุณนะคะ
เองแล้ว
บ๊ายบาย รักทุกคนเลยนะรักมากๆสวัสดีจ้าสวัสดีทักทาย พามา สวัสดีจ้าคุณพี่สุวรรณีสวัสดีนะ หน้าสด หัวยุ่งมาก ดูโคมดีกว่าเนาะ มาเล่นงานศพและงานอะไรนะสงกรานต์ไม่ใช่ลอยกระทงด้วยกันนะจ๊ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขเด้อ
ถ้าเหนือว่ายี่เป็ง
พามาเล่นคู่กับดอกไม้ไฟนะจ๊ะ
จะได้ขึ้นสูง
ไปแล้วครับ
ไฟทำเองเป็นที่ไว้ออกเตียนวาง
เล่งแก๊สเล่งแก๊ส เอาไปแล้วครับ
ไฟทำเองเป็นที่ไว้ออกเตียนวาง
เล่งแก๊สเล่งแก๊ส สวัสดีคุณพี่สายฝนคุณสายฝนนะจ๊ะพามาปล่อยโครมนะจ๊ะ ปล่อยโคมก่อน ขั้นตอนแรกเราก็จะขี้โคมออกก่อนนะจ๊ะ เหมือนให้มันมีควันควันควันมัน ปะเบียเอามาค่ะเอามาใกล้ๆกล้องหน่อยได้ไหม ไอแป๊บเดียวเองจ้าแค่แป๊บเดียวอยากให้เพื่อนๆมาเห็นบรรยากาศ ดูพระจันทร์บ้านทวีพรสวยไหมเนี่ยโคมเป็นโคมเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆเขาจะพับมาให้แบบนี้
นี่งานก็
เออสวย ใช่ใช่ นะบ๊ายบาย โคมทวีพรไปนู่นแล้ว ปล่อยความทุกข์ความโศกให้ลอยไป แล้วก็รับ แต่สิ่งดีๆเข้ามาเหมือนเหมือนเป็นการ โคมลอย สวัสดีจ้าคุณพี่สุวรรณีสวัสดีทักทายนะจ๊ะ ทำอะไร สองดวงตาใครเข้ามาแล้วทักทายข้อความทวีพรหน่อยนะจ๊ะ มามาแป๊บๆจ้าหนึ่ง สวัสดีจ้าคอมเมนต์มาให้ทวีพรหน่อยนะ
โอ้
เอ้ยทำไมมันติดแค่นี้เดียวเองอะ
ไงอ่ะ
อันนั้นอะ
ไปเรื่อยๆของมันจ้ะ
<laughs> ทวีพรเดี๋ยวสิบห้านาทีทวีพรก็จะลงไลฟ์ละ ปล่อยความทุกข์ความโศกให้ลอยไป แล้วก็รับ แต่สิ่งดีๆเข้ามาเหมือนเหมือนเป็นการ
เออดับแล้วหมดแล้วไฟ กิบเตียนหมดเลยแล้ว
โอเค
นั่นก็
โอเค โอเค
เออ ไปยกขึ้นยกขึ้นไป
เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมปล่อยโคมด้วยกันนะ ติดธุระไม่เป็นไรจ้าทวีพรไลฟ์แป๊บเดียวทวีพรไลฟ์ช่วงเที่ยงนะจ๊ะ เอาไปแล้วครับ
ไฟเริ่มแห้งเป็นที่ไว้